วันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยนายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 การบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูแล้งเป็นไปตามแผนโดยภาพรวมสถานการณ์อยู่ในสภาวะปกติณห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 11 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมชี้แจงคำขอตั้งงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สายงานบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เป็นไปตามวัตถุประสงค์และมีประสิทธิภาพณห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 12 มกราคม 2565 เวลา 13:30 น.นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเปิดตรวจสอบโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบริหารจัดการน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทานโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเงินกู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมทานทิพย์ 01 ชั้น 4 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายชูชาติลักจิตรองอธิบดีฝ่ายก่อสร้างกรมชลประทานเป็นประธานณห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี